ที่โบราณก็บอกว่าร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดมีจริงไหมคือมันมีจริงๆคือตอนนั้นเตี่ยพี่ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วพี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่ากลางคืนก็มีความกลัวนะกลัวนอนร้องไห้อะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาก็เห็นมีเลือดติดอยู่กับหมอนสีขาวอะไรเงี้ยการร้องไห้มันก็ไม่ได้ทำให้ท้องเราอิ่มมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยลุกมาขึ้นมาสู้ก็คือทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้า สวัสดีค่ะพี่อ้วน รีเทิร์นนะคะชื่อจริงก็คืออนันต์ เสมาทองนะคะปีนี้ก็อายุหกสิบอาชีพปัจจุบันนี้ก็เป็นนักธุรกิจนะคะทำโรงงานเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมและเครื่องสำอางนะรับผลิต โอ อี เอ็ม ทั่วประเทศไทยเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยถ้ารายได้ต่อเดือนปัจจุบันนี้ใช่ไหมก็น่าจะประมาณหนึ่งล้านต่อเดือนได้ตอนนี้นะคะทั้งงานงานในวงการบันเทิงแล้วก็งานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะเป็นเด็กที่จังหวัดเพชรบูรณ์การศึกษานี่คือเรียนน้อยมากเรียนแค่ปอเองนะคือเราเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากมากนะคะคือติดลบเลยแหละตอนนั้นพี่อ้วนก็ประมาณสักเจ็ดแปดขวบนี้ก็ทำงานแล้วนะเป็นคนขยันตั้งแต่เด็กๆเกี่ยวข้าวทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้เงินนะรับจ้างทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วทีนี้พอพี่โตขึ้นมานิดนึงเนี่ยหกเจ็ดขวบเนี่ยตอนนั้นก็คือพ่อกับแม่ก็เลิกกันพอพ่อกับแม่เลิกกันเขาก็แบ่งลูกไป ข้างละสองคนมีพี่น้องสี่คน คือพี่ก็อยู่ติดกับเตี่ยพี่ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมส่วนแม่ก็เอาน้องอีกสองคนไปอยู่กับแพงเพชรที่โบราณก็บอกว่าร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดมีจริงไหมคือมันมีจริงๆ คือตอนนั้นเตี่ยพี่ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วพี่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ชายซึ่งพี่ชายพี่เขาก็เป็นวัยรุ่นใช่ไหมเขาก็เก่งมาเงกเกเรอะไรตามเรื่องตามรางของเขาแต่ว่าตัวพี่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องเช่าห้าสิบกว่าปีที่แล้วประมาณเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนเป็นห้องเช่าไม้ตอนนั้นพอเตี่ยไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่แล้วก็การติดต่อหาแม่หาอะไรเนี่ยมันยากมากกลางคืนก็มีความกลัวนะกลัวนอนร้องไห้อะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาก็เห็นมีเลือดติดอยู่กับหมอนสีขาวอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะอะไรเข้ามาอะไรก็คือร้องไห้หนักมากร้องไห้คือคือมันกลัวด้วยมันเหงาด้วยแล้วก็มัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวดร้าวในชีวิตใช่ไหมก็ร้องไห้แล้วก็พอโตขึ้นมาถามหมอนะเคยร้องไห้ครั้งนึงมีเลือดออกมาจากตาเขาบอกว่าร้องไห้หนักมากจนกระทั่งเส้นเลือดฝอยในตาแตกมันก็เลยมีเลือดออกมาปนกับน้ำตาออกมาแต่ว่าการร้องไห้มันก็ไม่ได้ทำให้ท้องเราอิ่มมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยลุกมาขึ้นมาสู้ก็คือทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วก็เก็บหอมรอมริบสมัยก่อนนะค่าจ้างวันละสองบาทสามบาทอะไรเงี้ยไปทำไปช่วยเขาเก็บผ้าเก็บผ่อนทำงานบ้านให้เขาเนี่ยก็คือแลกข้าวกินทำทุกสิ่งทุกอย่างไปรับจ้างทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นเด็กที่ออมเงินตั้งแต่เด็กๆเลยนะพี่อ่ะก็เก็บใส่กระป๋องไว้ใส่ไว้จนกระทั่งพี่ก็จำไม่ได้ประมาณสองปีนะพี่มีเงินอยู่ในกล่องที่พี่ใส่นะประมาณ สองพัน ถ้าเกิดว่า สองพัน ของ ของตอนนั้นกับปัจจุบันถ้าเปรียบเทียบกันนะพี่ว่าพี่เก็บได้เป็นหลักแสนเลยนะเพราะว่าตอนนั้นนะทองคำบาทหนึ่งสี่ร้อย สามสี่ร้อยบาทเองนะพี่เก็บได้ สองพัน พอเตี่ยพี่ออกมาจากโรงพยาบาลนะพี่พี่ตกใจกับเตี่ยพี่นะเพราะว่าเขาเนี่ย เหมือนซากศพเดินได้ก็คือมีแต่หนังหุ้มกระโหลกหุ้มกระดูกตาโปน ผมร่วงแล้วก็หนังเนี่ยหุ้มกระดูกผอมจนแบบว่าเหมือนซากศพอะออกมาก็ตกใจเหมือนกันนะที่เตี่ยตัวเองเป็นอย่างนั้นนะไม่กล้าให้เข้าใกล้เขาเพราะว่ากลัวจริงๆพี่ก็ไปอยู่บ้านเพื่อนพี่สองสามวันนะคือเตี่ยมาก็ร้องไห้คือมันสับสนว่าเราจะไปหาเตี่ยเราดีไหมแต่เราเห็นสภาพเตี่ยก็กลัวแต่ไม่ไปหาเตี่ยมันก็คือความรักความโหยหาที่เราอะอยากจะกอดใครสักคนหนึ่งเพราะว่าเด็กเจ็บเจ็ดขวบเนี่ยนะที่ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยจิตใจมันบอกเลยว่ามันมันหนาวมากสุดท้ายเลยสองสามวันพี่ไปหาเตี่ยพี่เตี่ยพี่ก็มองด้วยสายตาแบบคิดถึงเราเขาก็คงเสียใจที่เรากลัวเขาอะไรเงี้ยพี่ก็เดินเข้าไปแล้วก็กอดเขาพอกอดเขาเสร็จปุ๊บไอ้ความกลัวตรงนั้นนะมันก็อันตรธานหายไปมันมีแต่ความอบอุ่นหัวใจมันมีแต่ความสุขที่ได้กอดเตี่ยตัวเองซึ่งหลังจากที่เราทรมานมากเราคิดถึงเขามาตลอดแล้วรู้เลยจริงๆแล้วเนี่ยสภาพภายนอกของคนเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงว่ามันจะเป็นอุปสรรคในความสุขของเราเรากอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าอ้อมกอดของเตี่ยเนี่ยในนั้นมันแผ่ซ่านไปด้วยความอบอุ่นความรักแล้วก็ความสุขกอดเตี่ยพี่กอดอยู่นานกอดแล้วก็ร้องไห้กับเตี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยก็ก็อยู่กับเตี่ยแล้วก็ไม่กลัวเขาพี่ไปเอาตังค์เนี่ยไปเอาตังค์ที่ออมไว้ที่เก็บไว้วันละบาทสองบาทได้ สองพัน บาทมาให้เตี่ยพี่เตี่ยพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเราไปขโมยใครของใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ได้ขโมยแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเราทำงานแบบนี้แบบนี้เก็บเงินแบบนี้แบบนี้เตี่ยพี่เดินเข้าไปร้องไห้แล้วก็ไม่ยอมเอาเงินแล้วก็คุยกันว่าเตี่ยไปซื้อตะกั่วซื้อสังกะสีมาทำบัตรกี่ต่อแล้วเตี่ยพี่พูดเลยนะว่าขอยืมก่อนนะถ้ามีเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะคืนให้นะ สองพัน นี้เราก็บอกเตี่ยว่าไม่ต้องคืนให้เลยเราก็ไปซื้อสังกะสีซื้อตะกั่วซื้อทำอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือบัตรกรีนะมาต่อมาต่อชีวิตชีวิตมันก็มันก็มีพออยู่พอกินนะเพราะว่าเตี่ยเนี่ยเป็นคนขยันแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรเหมือนเด็กทั่วๆไป กางเกงเนี่ยไปไปโรงเรียนเด็กๆนี่ก็ขาดคือไม่อายพี่เนี่ยเป็นเด็กแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะพี่เป็นเด็กที่ไม่เคยแคร์ใครเลยตั้งแต่เด็กๆมา พี่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไปลงไปเก็บผักข้างทางไปตัดผักบุ้งข้างทางมาผัดกินหรือทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะพี่เป็นคนไม่เคยอายใครเลยพี่กำลังค้นพบตัวเองว่าพี่ไม่ได้ชอบอาชีพนี้ พี่รักอาชีพนี้แต่มันไม่ใช่อาชีพของพี่มันคืออาชีพของเตี่ย จนกระทั่งพี่อายุสักประมาณสักสิบสอง สิบสามก็ตัดสินใจเนี่ยเข้ามากรุงเทพตอนนั้นพี่บอกเลยพี่ไม่รู้หรอกว่า กรุงเทพนะมันใหญ่ขนาดไหน กรุงเทพเนี่ยมันมันคืออะไรรู้แต่ว่าต้องเข้ามากรุงเทพ เพราะกรุงเทพมันเป็นเมืองใหญ่แล้วพี่คิดว่าถ้าพี่เป็นคนขยันนะพี่จะไม่อดตายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพบอกเลยว่ามาตามหาเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเขามาเป็นช่างทำผมลูกจ้างร้านทำผมเสริมสวยอยู่ที่ประตูน้ำ พี่ก็มาตามเพื่อนพี่แล้วก็พอพี่มาถึงกรุงเทพพี่ตกใจมากเลยนะว่านี่แหละกรุงเทพมันใหญ่มากแล้วพี่ยังเด็กมากอยู่ด้วยเดินเข้าไปถามทุกร้านทำผมร้านเสริมสวยว่ามีคนเพื่อนชื่อนี้ชื่อนี้ไหมสรุปแล้วก็ไม่มี หาไม่เจอไม่เจอสุดท้ายจะทำยังไงล่ะหิวก็หิวก็เลยไปช่วยลุงกับป้าคู่หนึ่งที่เขาขายอาหารอีสานอยู่ตรงหลังหลังโรงแรมอินทราเขาไม่ได้บอกให้ช่วยหรอก แต่ตอนนี้พี่เห็นเขาขายอยู่สองคนแล้วพี่ก็ไปช่วยเขาเก็บจานมาล้างยกนู่นยกนี่ลุงกับป้าเขาก็ให้ให้พี่กิน แล้วก็บางครั้งอาหารที่คนกินเหลือบนโต๊ะเนี่ยพี่ก็กินด้วยชีวิตพี่ไม่มีทางเลือกชีวิตพี่ติดลบเพราะฉะนั้นพี่จะไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วกลางคืนก็ไม่มีที่นอน ไม่มีที่นอนก็คือนั่งอยู่ตรงรถขายอาหารอีสานนั่นแหละนั่งหลับอยู่ตรงนั้นอะประมาณสามวันแล้วก็เพื่อนพี่คนที่พี่มาตามหาเนี่ยเขาก็เป็นคนอีสานเขาก็เดินมาซื้อส้มตำร้านเนี่ยโดยบังเอิญพอเดินมาซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เจอเขาเขาก็ตกใจว่าทำไมผอมมากทำไมผอมแล้วมอมแมมไปหมดเลยเขาก็ตกใจ แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็พาพี่เนี่ยไปอยู่ในร้านทำผมซึ่งซึ่งซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะพี่เข้าไปอยู่ในร้านทำผมเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เงินเดือนนะพี่ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างขัดเล็บเท้าเก็บบ้านเช็ดบ้านถูบ้านทำความสะอาดส้วมแล้วกลางคืนพี่ก็ปูเสื่อนอนตรงนั้นนะช่วงนั้นพี่บอกเลยนะว่าขนมพี่ก็ไม่มีกินบางทีอยากกินขนมพี่บอกเลยนะว่าข้างหลังร้านนะก็จะมีศาลพระภูมิใช่ไหมตรงนั้นมันจะเป็นอพาร์ตเมนต์เยอะแล้วคนก็จะเอาขนมเนี่ยไปไหว้ศาลพระภูมิขนมถ้วยฟูขนมชั้นนะนั่นเนี่ยคือขนมของพี่ ขนมที่ไหว้ศาลพระภูมิอ่ะตรงนั้นคือขนมที่พี่กินตลอดพี่กินทุกวันแล้วพี่ก็อยู่ในร้าน เสริมสวยเนี่ยอย่างขยันหมั่นเพียรทั้งๆที่ไม่ไม่มีเงินเดือนนะมีข้าวกิน มีที่นอนแต่เงินเดือนก็ไม่มี แล้วตอนนั้นนะคือพี่พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ถามตัวเองว่าอาชีพเสริมสวยเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราชอบจริงหรือเปล่า ถามตัวเองตลอดเลยสุดท้ายเลยมันก็ได้คำตอบว่ามันเป็นอาชีพที่รักที่สุดตอนนั้นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามพี่ก็เริ่มเก็บตังค์ตอนนั้นนะบางทีได้ทิปสามบาทห้าบาทสิบบาททิปทิปทิปตอนนั้นนะประมาณเนี้ยสิบบาทพอหลังจากร้านเสริมสวยใช่ไหมพอปิดเสร็จปุ๊บพี่จะไปรับจ้างเขาเข็นผ้าปิดร้านที่ตลาดประตูน้ำเข็นรถเข็นปิดผ้ายกของเก็บใส่ร้านตรงตรงที่เขาขายผ้ากันเยอะๆประตูน้ำอะเราก็จะได้ประมาณวันหนึ่งก็กินข้าวด้วยสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เขาจะให้เราอะนะเราก็เก็บหอมรอมริบจนกระทั่งพี่เก็บเงินได้ สี่พันห้าร้อย บาทเก็บเงินได้ สี่พันห้าร้อย ตอนนั้นได้เยอะนะ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้มันก็เป็นแสนแสนสองแสนนะนะ สี่พันห้าร้อย สมัยนั้นใช่ไหมแล้วพี่เอาเงินก้อนเนี้ยไปเรียนเสริมสวยที่โรงเรียนเสริมสวยเกศสยามตอนนั้นซึ่งแล้วพี่เป็นคนขยันมากนะครับแล้วก็ข้าวกลางวันพี่ก็ไม่มีกินนะคือมันจะต้องมีเงินแบบไปจ้างหัวหุ่นด้วยพี่จะไม่มีสิทธิ์ใช้เงินอะไรเลย แม้กระทั่งค่ารถเดินไปโรงเรียนพี่ก็ไม่มีพี่ต้องเดินไปเดินจากประตูน้ำแล้วก็เลาะไปหลังด้านหลังนะเดินเลาะเลาะเลาะไปอาศัยตื่นเช้าเอาแล้วก็ไปเซ็นชื่อเป็นคนแรกตลอดทุกวันและส่วนตอนกลางวันที่พักกินข้าว พี่บอกเลยนะว่า พี่ไม่เคยกินข้าวเลยพี่ไม่มีเงินกินข้าวเพราะว่ามันจะต้องเก็บเงินไว้จ้างหัวหุ่น มื้อกลางวันนะนะพี่บอกเลยนะว่า เขากินข้าวกันนะพี่ก็เดินออกไป ไปกินน้ำ ตามร้านอาหารร้านข้าวแกงที่เขามีน้ำให้บริการฟรีก็ไปกิน ไปกิน กินน้ำแล้วก็เดินเข้ามาเรียนต่อ เพื่อนเพื่อนนักเรียนก็ถามว่ากินข้าวร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ากินแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทางทางที่พี่บอกเลยว่าพี่อ่ะไส้กำลังจะขาดอยู่แล้วด้วยความหิวพี่เป็นอย่างนี้จนกระทั่งมีวันหนึ่งก็มีเพื่อนนักเรียนน่ะ เพื่อนนักเรียนที่เกศสยามอ่ะเขาก็ไปเขาก็มาพูดบอกว่า ไอ้อ้วนไม่ได้กินข้าวหรอกนะมันไปกินแต่น้ำเห็นทุกวันเลย ซึ่งเขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย เราสะเทือนใจพี่ก็หยุดงานไปสองวันหยุดโรงเรียนไปสองวัน หยุดลงไปคือคือ ไม่อยากให้ใครมาพูดถึงเราแล้วก็มองเราแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพี่สองวันที่กลับมาบ้านเนี่ยเราก็มานั่งนึกว่า เสียค่าเรียนไป สี่พันห้าร้อย แล้วคำคนที่มาพูดกับเราแบบนี้มันจะทำให้เรายอมเสีย สี่พันห้าร้อย เสียสิ่งที่เรารักไปเลยวันที่สามพี่ก็ลุกกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็ไปเซ็นชื่ออันดับหนึ่งใหม่ แล้วเพื่อนก็มาขอโทษแบบไม่ได้ตั้งใจนะอะไรเงี้ยพูดเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้พี่ติดนิสัยมาว่าคำพูดบางคำที่จะต้องเสียดแทงหรือทำร้ายจิตใจคนพี่จะไม่ทำวินาทีนั้นพี่ก็ไม่เคยทำจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยพี่ก็เรียนจนจบเกศสยาม เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็เอาใบประกาศนียบัตรเนี่ยไปร้านเสริมสวย เขาให้เงินสตาร์ทพี่อ่ะ สี่ร้อยบาท ต่อเดือนพี่ก็ทำงานอยู่ที่ร้านที่ร้านเนี่ย ได้เงินเดือนสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทจนกระทั่งพี่ก็ มีวันนึงพี่ไปหาแม่พี่ที่จังหวัดสระแก้วแล้วก็บังเอิญว่าตอนนั้นเขารับสมัครครูวิชาชีพด้วย รับสมัครครูวิชาชีพก็คือ อ่าเป็นครูสอนแต่งหน้าทำผมซึ่งพี่ก็ไปสมัครดู พอไปสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยคนมาสมัครประมาณสักหลายสิบคนนะนะแต่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ได้คนเดียวตอนนั้นได้เงินเดือนนะประมาณ สี่พันห้าร้อย พี่ก็เลยไปสมัครที่นั่นแล้วอยู่กับแม่พี่ พี่ก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นั่นหลายปีแล้วกลางคืนพี่ก็มาช่วยแม่พี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายผัดไทยขายอาหารขายข้าวตามสั่งกลางคืนตอนนั้นอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ไม่เคยมีบ้าน แล้วอยู่ที่จังหวัดสระแก้วก็มีคนมาบอกขายที่ให้พี่อ่ะ สี่หมื่น สี่หมื่นนี้ให้ผ่อนด้วยห้าสิบตารางวาพี่กับแม่พี่ก็ช่วยกันแล้วพี่ก็จากการเป็นครูด้วยช่วยแม่พี่เก็บเก็บ อะไรพวกเนี้ย พี่ก็เงินมีเงินสร้างบ้านบ้านหลังนั้นน่ะพี่สร้างไปประมาณ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทนี่คือเป็นอิฐบล็อกเป็นเสาแล้วก็มุงหลังคาแล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็นอนกันอยู่ในบ้านพอกลับมาเสร็จปุ๊บพี่ก็จะเอามือไปจับบ้านไปจับอิฐบล็อกที่ไม่ได้ฉาบด้วยนะเพราะไม่มีเงินฉาบ มีความสุขนี่คือบ้านนี่คือสวรรค์ของเรามันเป็นหลังแรกในชีวิตพี่บอกเลยว่าพี่เวลาพี่เจอคนก็บอกเอ้ยปลูกบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยคุยภาคภูมิใจในตัวเองก็ปลูกบ้านอยู่พี่ก็เป็นครูอยู่ประมาณห้าปีก็ไม่รวย มีเงินติดตัวอยู่อย่างเงี้ยสองหมื่นสามหมื่นบาทคือมันจะมีอยู่แค่เนี้ย คือมันต้องกินมันต้องใช้แล้วชีวิตเนี่ยไปอยู่ตั้งห้าปีมีเงินสองหมื่นเหรอพี่ก็เลยติดต่อกับเพื่อนพี่คนหนึ่งตอนเรียนเกศสยามอ่ะเพื่อนพี่คนหนึ่งอ่ะเขาแต่งงานกับสามีเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ไปเปิดร้านที่ญี่ปุ่นเขาก็ชวนพี่ว่าไปไหมไปอยู่ญี่ปุ่นไหมคือข้างล่างจะเป็นร้านอาหารชั้นสองจะเป็นร้านทำผม เขาบอกว่าเอาไหมไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยพี่ก็ตัดสินใจแบบไปตายเอาดาบหน้า พอไปญี่ปุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตอนนั้นน่ะนะคะอายุก็ประมาณยี่สิบกว่าไปอยู่สามเดือนแรกคือช่วยเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าภาษาก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นแล้วพอสักสองเดือนกว่าสามเดือนน่ะพี่เริ่มหัดหัดพูดภาษาญี่ปุ่นเริ่มรับแขกแล้วก็เริ่มมีลูกค้ามาแต่งหน้าทำผมกับพี่เยอะตอนนั้นพี่เริ่มได้เงินเดือนแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยมากคือเรามาตรงเนี้ยเรามาเอาเงินเราไม่ได้มาเที่ยวเราไม่ได้มาต้องการความสบายเรามาเอาเงินแล้วการที่เงินจะได้เงินมันต้องเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยแล้วก็ได้เงินมันคือมันมันชีวิตมันไม่ใช่อาชีพแล้วเขาเรียกว่าขอทานหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะตอนนั้นน่ะพี่ตอนบ่ายพี่ก็ทำผมแต่งหน้าให้ลูกค้า แล้วซึ่งตอนนั้นพี่ก็ได้ทิปเยอะแล้วพี่ก็เก็บ ยี่สิบเดือนตอนนั้นนะพี่เก็บเงินได้ประมาณหนึ่งล้านบาทไทยนะ พอกลับมาอยู่เมืองไทยได้หกเดือนเสร็จปุ๊บพี่ก็เริ่มเข้ามาในกรุงเทพพี่ก็เอาความรู้ความสามารถที่เกศสยามของพี่มาสมัครงานที่บริษัทชิฟูเล่ ตอนนั้นนะบังเอิญว่าเขารับพอดีแล้วตอนนั้นน่ะได้ไปแต่งหน้าทำผมให้ปกหนังสือให้แฟชั่นโชว์นางแบบดาราเยอะมันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นแล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บช่วงนั้นน่ะพ่อพี่เตี่ยพี่เนี่ยเสียชีวิตพอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละ บ้านแตกสลายขาดหมดเลยลูกหลานจะทำยังไง แล้วพี่ตอนนั้นเช่าห้องอพาร์ตเมนต์อยู่พี่มาน้องมาลูกหลานมา คือมันเต็มห้อง อพาร์ตเมนต์เนี่ยเช่าห้องหนึ่งห้องน้ำห้องหนึ่งนอนกันหกเจ็ดคนในอพาร์ตเมนต์ห้องเดียวมันแออัดยัดเยียดมากๆแต่ว่ามันจะทำยังไงได้ล่ะพี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันแออัดยัดเยียดแล้ว แล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่ยังเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เดือน สองพันห้าร้อย เนี่ย ซื้อบ้านดีไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ไปซื้อบ้านตรงห้วยขวางหลังหนึ่งนะครับเป็นเตาเฮาส์เล็กๆสิบห้าตารางวา ซื้อแล้วก็เอาลูกหลานไปอยู่ในนั้นนะนะคะลูกหลานที่ลำบากที่ต่างจังหวัดนะพอเห็นหน้าลูกหลานหันเห็นหน้าพี่น้องเนี่ย พี่บอกในใจแล้วก็เตือนตัวเองเสมอเลยนะว่า กูจะจนเป็นคนสุดท้ายของครอบครัว เพราะว่าพี่เนี่ยเคยไปเห็นลุงกับป้าซึ่งซึ่งไม่ใช่ญาติเรานะเห็นนั่งท้ายรถกระบะของคนอื่นแล้วพี่ก็กลัวว่าพ่อแม่พี่อ่ะเวลาแก่ตัวมาพี่จะไม่พ่อแม่จะไม่มีเงินจะเดินทางไปไหนถ้าต้องอาศัยรถเข้าไปต้องนั่งท้ายรถกระบะอ่ะซึ่งกลางวันมันร้อนมากแล้วพี่จะไม่ยอมให้พ่อแม่พี่เป็นอย่างนั้นโดยเด็ดขาดบางทีการไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยมันก็มันก็โดนมองว่าพ่อแม่ไม่มีปัญญาให้เรียนแล้วก็การเรียนหนังสือเนี่ยการอ่านหนังสือเก่งๆการอ่านหนังสือออกมันก็เป็นคุณสมบัติของเด็กไทยที่ควรจะมีใช่ไหมแต่นี้ถ้าพี่ไม่มีตรงนั้น ลูกหลานพี่ต้องมีเพราะว่าพี่บอกเลยว่าลูกหลานพี่เนี่ยนะคะจะต้องได้เรียนหนังสือจะต้องจบปริญญากันทุกคนนะคะมันก็มีความมุ่งมั่น ตอนนั้นเริ่มเข้าแบงก์เป็นแล้วพี่ก็จะมีเงินที่ที่มันเหลือเดือนละหมื่นหนึ่งสองหมื่นอะไรพวกนี้พี่ก็ไปเข้าธนาคารกสิกรพี่มาทำอยู่บริษัทเครื่องสำอางตรงนั้นมันอยู่ติดกับธนาคารกสิกรแล้วก็มีพนักงานที่ธนาคารกสิกรชื่อพี่ตาตอนนั้นเป็นผู้จัดการนะเขาเข้ามาทำผมที่ที่โรงเรียนที่พี่ไปอยู่ตลอด แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็เอาเงินไปฝากธนาคาร ไปฝากเรื่อยๆเนี่ยไปฝากไว้หลายปีเลยนะจนกระทั่งเครดิตพี่ดีพี่มองมหาเศรษฐีในประเทศไทยนะพี่ก็มองเขาว่าเขามีสองมือ เราก็มีสองมือเขารวยได้เขามีกินได้กูก็ต้องมีกินให้ได้พี่มองตรงนี้นะคะพี่เอาเศรษฐีในประเทศไทยเป็นแรงบันดาลใจแล้วพี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาฟันฝ่าทำงานจนกระทั่งมีอยู่วันนึงนะมันมีบ้านหลังหนึ่งเขาบอกขายพอเขาบอกขายเสร็จแล้วเนี่ยโหจะทำยังไงตั้งหลายล้านแล้วรู้ไหมพี่เป็นนักสู้พี่เข้าไปคุยกับธนาคารกสิกรเข้าไปคุยเข้าไป present เองเลยว่าหลังเนี้ยพี่ขอกู้เงินตอนนั้นเจ็ดล้านห้าทั้งๆที่ตัวเองอ่ะมีเงินอยู่ประมาณสองแสนแสนกว่าบาทสองแสนที่เก็บสะสมมาหลายปีอ่ะซึ่งพี่ถัวเฉลี่ยเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่จะต้องหาเงินประมาณ สี่พัน ถึงจะพอส่งธนาคารพอเสร็จแล้วพี่มาคำนวณก่อนนะว่ามันได้ไหมมันมันจะพอไหมพี่มาคบคำนวณดูแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยพี่จะได้เงินประมาณสักแสนห้าพี่ก็มาคุยกับลูกหลานพี่น้องในบ้านเลยนะว่าคือต้องกินข้าวในบ้าน แล้วก็เอาข้าวห่อไปกินโรงเรียน พี่น้องพี่ทุกคนนะให้ความร่วมมือแล้วสุดท้ายเลยพี่ก็ไป present ตึกจนกระทั่งแบงก์อนุมัติตึกหลังนี้มาให้พี่อ่ะ เจ็ดล้านห้าพี่ผ่อนตึกเนี่ยไม่เคยขาดแม้แต่เดือนเดียวผ่อนไปประมาณปีหนึ่งถ้าเกิดว่าผ่อนตึกไปอย่างเงี้ยเดือนละแสนละแสนละแสนอย่างเงี้ยปีหนึ่งก็ล้านหนึ่งทำไงดีวะประกาศเช่าหรือขายดีกว่าไหมอะไรเงี้ยพี่ก็ขึ้นป้ายประกาศเช่าหรือขายแล้วอาทิตย์เดียวมีคนมาขอซื้อพี่ สิบห้าล้าน เขาก็ต่อรองพี่ไม่ขายลดสลึงเดียวก็ไม่ขายเพราะว่ามีปัญญาทำผ่อนพี่เป็นคนแบบทรนงมากนะพี่ก็บอกเขาอย่างนี้ สลึงหนึ่งก็ไม่ลดถ้าไม่ได้สิบห้าล้านพี่ไม่ขายสุดท้ายเขาบอกซื้อนัดวันโอนพี่ก็โทรโทรศัพท์ไปบอกแบงก์กสิกรที่พี่กู้เงินมาว่าจะมีลูกค้ามาซื้อวันนี้วันนี้วันนี้พอได้ลูกค้าเท่าไหร่เท่าไหร่เสร็จปุ๊บพี่ก็โทรไปบอกเขาว่าคุณทำแบงก์ใช้หนี้ธนาคารเท่านี้นะส่วนเงินที่เหลือเนี่ยเป็นของพี่นะวันที่เขามาโอนที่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 ดินน่ะ ใช้หนี้ธนาคารไปแล้วเขามีแคชเชียร์เช็คมาให้พี่ใบหนึ่งเจ็ดแปดล้านบาทไม่รู้ว่าแคชเชียร์เช็คมันคือเงินสดเพราะพี่เป็นคนไม่เคยมีความรู้แบบนี้เลย ปีเงินสดพี่ต้องเรียกแบงค์มาดูว่าอันนี้มันใช่ไหมอะไรต่ออะไรไหมสรุปแล้วว่าแคชเชียร์เช็คใบเนี้ยเจ็ดแปดล้านเนี่ยมันคือชื่อของพี่พี่ดูสมุดบัญชีของพี่ทุกวันว่ามันจริงไหมเอาตู้ เอ ที เอ็ม มาไปกดทุกวันเลยวันละสามวันละห้าร้อยเพื่อดูยอดว่ามันเป็นเงินของเราจริงๆใช่ไหม นี่เรามีเงินเจ็ดล้านจริงๆเหรอในชีวิตน่ะเงินแสนเรายังไกลเกินเอื้อมเลยพี่มานั่งดูแล้วก็พี่มานั่งวิเคราะห์ชีวิตตัวพี่เองนะว่ามันมีได้ยังไง สรุปแล้วเนี่ยมันมีเพราะว่าความขยันอดทนเก็บหอมรอมริบ แล้วก็ไม่ใช้สุรุ่ยสุร่าย แล้วก็มีเครดิตทางสังคมพอควรเกี่ยวกับเรื่องแบงก์เกี่ยวกับเรื่องเครดิตทางการเงินพี่ถึงได้ตรงนี้มา แต่พี่บอกเลยนะว่าพี่มีเงินตอนนั้นเจ็ดแปดล้านแล้วเนี่ยพี่ก็ยังไม่เคยทำตัวเป็นคนรวยเลยนะพี่จะซ้อมจนอยู่ตลอดเพราะพี่ถือคติประจำใจนะถ้าซ้อมจนนะชีวิตจะรวย ถ้าจนแล้วไปซ้อมรวยอะชีวิตมึงไปไม่รอดแน่อีอ้วนเราคิดแบบนี้มีเงินตอนนั้นมีเจ็ดล้านกว่าเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็ นอนกอดเลยยังใช้ชีวิตลูกหลานเหมือนเดิมนะอ่ะวันนี้ทำกับข้าวกินแทนที่จะมีไข่ต้มอย่างเดียวอาจจะมีแกงเพิ่มมาอีกสักหม้อหนึ่งอาจจะมีขนมด้วยกินแล้วก็ไปโรงเรียนพี่จะใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นมาหน่อยเรือชีวิตในครอบครัวพี่มันจะต้องไปถึงฝั่งมันจะล่มกลางคลันไม่ได้พี่ก็เก็บเงินไว้พี่มีเงินเจ็ดล้านพี่ก็ยังอยู่กันในทาวน์เฮาส์สิบห้าวาไม่เคยคิดจะไปซื้อบ้านใหญ่ไม่เคยคิดจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะคะพี่ซ้อมจนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็ขับรถมาตรงซอยนาทอง พี่ก็เห็นทาวน์เฮาส์อยู่สองห้องมันเป็นทาวน์เฮาส์ที่ไม่มีคนอยู่แล้วพี่เห็นเขาเอาสีสเปรย์ไปพ่นอยู่ตรงฝาผนังว่าขายพอโทรไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกขายพี่สามล้านห้าพี่ขอเวลาเขาหนึ่งอาทิตย์จะให้คำตอบพี่เนี่ยเอาโต๊ะไปนั่งตรงบ้านหลังนี้เลย ดูว่าคนผ่านกี่คนกลางวันเนี่ยคนผ่านเยอะแค่ไหน รถผ่านกี่คันคนผ่านกี่คนพี่จะดูเลยคนเดินผ่านนะเจ็ดแปดร้อยคนพันคนรถผ่านเป็นพันๆคันก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้พอซื้อเงินสดเสร็จปุ๊บเนี่ยความหวังของพี่ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแล้วข้างบนเนี่ยพี่จะแบ่งหลานพี่มาอยู่ที่นี่ลูกหลานที่มันแออัดยัดเยียดอยู่ในบ้านหลังในให้เขามาอยู่ชั้นสองแล้วเสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็ยังยุ่งเหมือนเดิมพี่ลูกหลานย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วข้างล่างเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวสักทีชีวิตแล้วเราก็ยุ่งวิ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนั้นนะแล้วก็เริ่มไปรับเครื่องสำอางมาขายรับเสื้อผ้ามาขายความฝันของพี่ที่จะอยู่หลังการบินไทยมันย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วพี่ก็ไปรับเครื่องสำอางมาขายรับสบู่ยาสีฟันรับ เสื้อผ้ามาแขวนแขวนขายแล้วพี่ก็ขายได้ดีด้วยนะวันหนึ่งขายได้หลายพันเลยทีเดียวตรงนั้นนะพี่ก็ มานั่งคิดว่าเครื่องสำอางตัวนี้ทำไมเราไม่ทำเป็นของตัวเองทำไมเราต้องมารับเขาด้วยพี่ก็เลยไปจ้างโรงงานผลิตเป็นเครื่องสำอางชื่อ Return ล็อตแรก ห้าพัน กระปุกพอตั้งขายเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็เริ่มทำโฆษณาติดต่อโฆษณาพอลงโฆษณาไปเสร็จปุ๊บจะมีลูกค้ามาหาพี่แล้วพี่ก็ทำการตลาดโดยการพี่เนี่ย ขับรถไปหาลูกค้าเองไปพูดไปคุยเองพี่จะไม่คุยโทรศัพท์ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีไปคุยไกลๆเลยครีมกับครีม ห้าพัน กระปุกแรกเราจะต้องทำยังไงลงโฆษณาก็ขายได้บางส่วนพอไปคุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ให้การตอบรับดีแต่เขาก็ถามว่าการตลาดเราทำยังไงเราก็จะบอกว่าเราก็จะลง magazine ทั้งหมดมันก็มันก็ขายดีมากเพราะว่าลง magazine ทีนึงก็ขายดีพี่ขาย ห้าพัน กระปุกหมดภายในสองเดือนล็อตแรกเลยนะแล้วพี่ก็เริ่มทำแล้วพี่ก็เริ่มทำการตลาดต่อเนื่องลงโฆษณา จนกระทั่งยอดธุรกิจของพี่เนี่ยคำว่าครีมรีเทิร์นเนี่ย มันกลายเป็นยอด ทะลุพันล้าน จากเคยขายตาม magazine และ magazine มันก็ drop ลงเยอะมันก็ตายไปเพราะฉะนั้นเราลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์มันไม่ได้เรื่องแล้วเราก็เริ่มไปลงในเคเบิลทีวีพี่เนี่ยจะเป็นคนที่บุกเบิกเคเบิลทีวีรุ่นแรกๆเลยตอนนั้นนะพอไปลงในเคเบิลทีวีโอ้โหขายดีมากๆยอดขายแบบเดือนหนึ่งอะกำไรหลักล้านกำไรเป็นล้านทุกเดือนกำไรเยอะทุกเดือนจนกระทั่งเราตั้งตัวได้แล้วก็ตอนนั้นมันก็ถึงจุดจุดหนึ่งนะที่เคเบิลทีวีมันสะดุดพอสะดุดเสร็จปุ๊บมันมันเป็นโลกออนไลน์ แล้วเราอะ A ถึง Z เรายังพูดไม่ได้เลยเราจะทำยังไงในออนไลน์อะไร Socialcam หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นออนไลน์ทำไม่เป็นเลยทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็ตอนนั้นว่าจะเลิกนะว่าจะเลิกตัดสินใจว่าจะยุติบทบาททางทางธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริมดีไหมหรือว่าจะลองอีกสักตั้งหนึ่งลองลุกขึ้นมาสู้อีกสักตั้งหนึ่งพี่ก็มีตึกที่เหม่งจ่ายหลังใหญ่หลังหนึ่งใช่ไหมพี่ก็ลุกขึ้นมาสู้เลยลุกขึ้นมาสู้มาขายของออนไลน์แข่งกับพวกเด็กๆที่เป็นเน็ตไอดอลอะไรต่างๆแต่พี่บอกเลยว่าณตอนนั้นนะมันก็เป็นโชคดีของพี่ที่ทำเคเบิลทีวีนะรายการที่ทำมันค่อนข้างฮิตติดตลาดหมดมันก็ทำให้เรามีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมีคนตามพี่อะไปเล่นหนัง ไปเล่นละคร ซึ่งตอนนั้นพี่บอกเลยนะว่าเงินธุรกิจมันเยอะกว่าหนังละครมากมายใช่ไหมพี่ก็ปฏิเสธไปเยอะเลยนะจนกระทั่งพี่เนี่ย รับปากกับคนรู้จักกันคนหนึ่งว่าเดี๋ยวไปเล่นหนังให้พอพี่ไปเล่นหนังให้เขาเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็เริ่มเล่น Facebook เป็นตอนนั้นพี่ไม่รู้เลยนะว่า Facebook คืออะไรเพื่อนมาที่บ้านบอกพี่อ้วนต้องมี Facebook นะเรายังเข้าใจว่ามันเป็นอันอัน Facebook อันละเท่าไหร่ให้ไปซื้อ Facebook มาให้อันหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยคือเรามีความเข้าใจว่าอย่างนั้นพอเริ่มมี Facebook เริ่มมาเล่น Facebook เล่น ไอ จี ปรากฏว่ามีคนตามอุ้ยสิบห้าคนเนี่ยใน Facebook มีคนอ่ะอุ้ยยี่สิบคนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตเนี่ยต่อให้แก่ขนาดไหนมันก็ไม่สายกับการเรียนใช่ไหมพี่ก็คิดแบบนี้จนพอไปเล่นหนังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มเอารูปในหนังมาโพสต์ลง Facebook เฮ้ยคนชอบอ่ะคนชอบมาเล่นหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้มีมีมีพูดคุยกันมีอะไรต่ออะไรคุยกันใช่ไหมพี่ก็เลยตัดสินใจใครชวนเล่นหนังเล่นละครพี่ก็รับมาตลอดเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างในวงการบันเทิงก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะเครื่องสำอางพี่ก็ไม่ทิ้ง ตอนนี้พี่ก็คิดว่าจะเติบโตขึ้นมาอีก step หนึ่งใช่ไหมพอเติบโตขึ้นมาอีก step หนึ่งเราจะต้องทำยังไงล่ะเราจะต้องไม่ใช่ผู้ขายแล้วเราจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่ที่ ที่จะต้องเป็นผู้ผลิตส่งแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดโรงงานเพิ่มอนันต์ จำกัดขึ้นมาเพราะว่าในชีวิตเราอะเราไม่เคยทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการเสียหายเรื่องเงินโกงคนเสียหายเรื่องเงินหรือทำอะไรก็แล้วแต่พี่ไม่เคยทำแบบนั้นมันก็เลยทำให้เราเติบโตขึ้นมาเป็นการบริษัทรับผลิตสินค้า แต่นี้พอรับผลิตสินค้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องมีโรงงาน เป็นโรงงานย่อมๆใช้เงินไปประมาณสิบกว่าล้านสิบกว่าล้านบาทเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมก่อนเลยนะ พอเราทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผลตอบรับที่เราทำให้ลูกค้าปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาจ้างเราผลิตเป็นร้อยๆคนเพราะว่าเรามีฐานการเป็นนักแสดงด้วยเราก็ช่วยลูกค้าเท่าที่เราจะช่วยได้ทุกอย่างที่เราจะช่วยลูกค้าได้เราก็จะช่วยทำมันก็เลยทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาจนกระทั่งตอนนี้พี่ก็เปิดโรงงานโรงงานใหม่ขึ้นมาอีกโรงงานหนึ่งนะครับซึ่งพี่ทำหุ้นกับยงคุณเพิ่มศักดิ์เอี่ยมจำรัดซึ่งเป็นแบบสนิทกันใช้เงินลงทุนถ้าเกิดว่ารวมค่าที่ดินด้วยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทอะไรเงี้ยเป็นโรงงานที่สองซึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจกับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัทในกรุงเทพพี่ก็เริ่มทำตั้งแต่แบบห้าร้อยกระปุกห้าร้อยชิ้นพอนะเอาไปเริ่มต้นเอาแล้วเราก็ช่วยเขาขายทำยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าพี่จำได้เลยว่าตอนพี่เป็นเป็นผู้ขายพี่จ้างเขาผลิตแต่เขาบังคับพี่ ห้าพัน กล่องแล้วมันคือความกดดันว่า ห้าพัน กล่องมันจะหมดได้ยังไงแต่พอมาเจอถึงตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเอาประสบการณ์ที่เราเคยมีความรู้สึกอึดอัดกับการบังคับยอด เราก็เลยลูกค้าห้าร้อยกล่องพอถ้าขายดีแล้วค่อยสั่งต่อสรุปแล้วไปไปมาลูกค้าที่ห้าร้อยกล่องกลายเป็น ห้าพัน กล่องกลายเป็นหมื่นกล่องทุกคนแล้วก็ลูกค้า happy กับเราที่เราทำของดีที่สุดให้เพราะว่าการทำของดีที่สุดให้พี่บอกเลยว่าพี่มีวิธีการคิดก็คือถ้าทำเม็ดงานให้มันดีพี่คิดว่าเม็ดเงินน่ะมันจะกลับมาร้อยเท่าทวีคูณเพราะฉะนั้นทุกงานที่พี่รับมาพี่จะทำสิ่งให้มันดีที่สุดแล้วเม็ดเงินก็จะตามมาเอง ทุกวันนี้พี่ก็ใช้ชีวิตในการเป็น นักแสดงเป็นนักธุรกิจนะคะรับ โอ อี เอ็ม แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าถ้ามองย้อนกลับไปในชีวิตพี่พี่เสียดายอะไรไหม ในชีวิตพี่พี่ไม่เคยเสียดายสิ่งที่ผ่านมาแม้แต่อย่างเดียว เพราะทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่มีค่าแล้วพี่เนี่ยคิดเสมอว่าสายน้ำมันไม่ไหลกลับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำวันนี้เราจะต้องทำให้มันดีที่สุด ถ้ามันทำไม่ดีที่สุดหรือว่าทำแบบไม่เต็มที่พอผ่านเวลาไปเสร็จปุ๊บเราจะมานั่งย้อนเวลาว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้พี่บอกเลยว่าพี่ทุ่มเทให้กับ เรื่องราวในอดีตแบบเต็มร้อยมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าเกิดใครตามอะไรพี่เนี่ยจะรู้เลยว่าพี่ไม่เคยทำอะไรลงสื่อ พี่ทำ Facebook Live ตอนเช้านะครับ Facebook อนันต์ เสมาทองนะตอนเช้าพี่ลุกขึ้นมาพี่ก็จะขายของทาง Facebook ทางไลฟ์สดแล้วก็สอนวิธีการใช้ชีวิต เล่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหกสิบปีให้คนฟัง เล่าให้กำลังใจในการต่อสู้ชีวิตว่าเราก็คือสองมือเขาก็สองมือนะครับฝากให้กำลังใจคนที่คิดว่าเรามีต้นทุนในชีวิตไม่เหมือนเหมือนใครพี่บอกเลยว่าอย่าดูถูกตัวเองอย่างนั้นนะคะต้นทุนชีวิตของคนนะมันมีเท่ากันมหาเศรษฐีมีสองมือคุณก็มีสองมือเหมือนกันพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะบอกเลยว่ามีสองมือต้นทุนชีวิตนะพี่อ้วนอาจจะน้อยกว่าพวกคุณซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าพี่อ้วนประสบความสำเร็จได้ด้วยการขยันหมั่นเพียรมานะอดทน คุณก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับพี่อ้วนเหมือนกัน